อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายไปยังถนนพุทธมณฑลสายหน้าบ้านหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนพุทธมณฑลสายหน้าบ้านหนึ่งแล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง
ยังนะคะเดี๋ยวมาเคสเคสอื่นก่อนนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ ลูกเพจ สวัสดีค่ะ เข้ามากันหรือยังเอ่ย โอ้ มืดมาก ที่มาถูกทางใช่ไหมคะพี่แบงค์
ใช่
โอเค สวัสดีค่ะ ลูกเพจ ตอนนี้ทีมม้าเร็วอีจันนะคะจ๋าแล้วก็พี่แบงค์นะคะกำลังเดินทางนะคะ มาส่งถังออกซิเจน เครื่องผลิตออกซิเจนนะคะ ให้กับคุณพ่อนัทนะคะ รอสูงเนินนะคะ เราเนี่ยก็ได้มีการติดต่อกับลูกสาวของคุณพ่อนะคะ ที่ชื่อว่าคุณนิ่มนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางมาตามตาม map นะคะ ตาม location แต่ว่าคือ map เนี่ยปักมาที่เพชรเกษมห้าสิบสองนะ บางด้วนภาษีเจริญ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ค่ะ ลูกเพจ คือเหมือนเรา เหมือน
มันเป็นทางลัดจริงๆมันก็
เป็นทางลัดเหรอคะพี่แบงค์
ใช่ใช่มีรถข้างหลังมาด้วย
อ่ะโอเค น่าจะน่าจะมาถูกทางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราลองไปกันก่อนเนาะ
ถูกแหละ
เออถูกแหละ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง
อ่ามันเหมือนเป็นแบบทางซิกแซกนิดหน่อย
อืมโอเค
แปดร้อยเมตร เฉียงขวา
อ่ะมาเจอไฟสว่างแล้วก็โล่งใจ
อ่า เมื่อเมื่อกี้เหมือนเหมือนแบบเราเข้าไปใน
<laughs>
ภาพยนตร์หรือละครอะไรสักเรื่องอ่ะเมื่อกี้นะ
จริง
พอแบบพอหลุดมาสักนิดเดียวก็อ๋อ
อ๋อ
ทางนี้
คือเราขับออกมาอีกนิดเดียวก็โอเคเจอไฟแล้วสบายใจค่ะ
ตอนนี้ประมาณอีกห้ากิโลที่เราจะต้องเดินทางไปถึงผู้ป่วย
อืม
โควิดคือเขาอยู่กันทั้งบ้านเลยเหรอ
ใช่คือเคสเนี้ยค่ะ
สาย
พี่แบงค์เขาเอ่อเป็นเคสพ่อแม่ลูก คือคุณพ่อเนี่ยอยู่กับคุณแม่นะแล้วก็คือ
ต่อไปบนถนนพุทธมณฑลสาย
ติดโควิดทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่าลูกสาวเนี่ย ตัวคุณอู้อู้
มันมาเร็วไง
พี่แบงค์ขับเบาๆ โอเค ถึงไหนแล้ว คือลูกสาวคุณนิ่มเนี่ยนะคะเขาก็เอ่อยังไม่ได้ตรวจโควิดเขาบอกว่าเอ่อกลัวว่าถ้าตัวเองตรวจเนี่ยจะไม่มีคนดูแลคุณพ่อกับคุณแม่นะคะเบื้องต้นเนี่ยเราจ๋าเนี่ยโทรโทรไปถามทางคุณนิ่มนะคะพี่เขาก็บอกว่า เอ่อในส่วนของเคสคุณแม่เนี่ย ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็มีการติดต่อมาแล้วนะคะคาดว่า ใช้คำว่าคาดว่านะพรุ่งนี้เนี่ยทาง โรงพยาบาลเนี่ยจะมารับตัวคุณแม่นะคะส่วนของคุณพ่อเนี่ยก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการประสานอยู่ในขั้นตอนการประสานงานนะคะ เราก็เลยวันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็เลยขอเอาเครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ยมาให้ก่อนนะคะให้คุณพ่อเนี่ยได้ใช้ก่อนนะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเห็นว่าเอ่อค่าออกซิเจนเนี่ยมีค่าออกซิเจนเนี่ยมีเก้าสิบนะคะแล้วก็มีไข้ด้วยนะคะไข้สามสิบแปดเลยนะ
คุณจ๋าตอนนี้มีคนดูกี่กี่คนอะ
ค่ะ หกร้อยสามสิบสองคนค่ะมีลูกเพจหกร้อยสามสิบสองคน
คุณคุณจ๋าใช้ใช้กล้องหน้าให้เห็นสภาพความสภาพ
อ่าแต่คุณแบงค์ช่วยปัดกระจกน้ำฝนก่อนเนาะ ค่ะ
โอเคแล้วเธอ
อ่า
ทีมเวิร์ค
เดี๋ยวเรามาเดินทางไปพร้อมๆกันนะคะลูกเพจ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ แล้วสรุปแล้วคือคุณพ่อเขาตอนนี้คือค่าออกซิเจนในเลือดเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ตามตามข้อมูลที่ได้มาเนี่ยน่าจะช่วงเย็นนะคะเก้าสิบ อยู่ที่เก้าสิบ
อ๋อ ก็คืออยากรู้จังเลยว่าแบบ ค่าออกซิเจนของคนเราอ่ะ
เบาเนาะ
อีกแปดร้อยเมตรใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสี่
มัน มันขึ้นลงแบบได้ตามปกติเลยเหรอหรือยังไงอ่ะ
คืออันเนี้ย
คือค่าค่าออกซิเจนของคนเราอ่ะปกติแล้วอ่ะคือปกติคือหนึ่งร้อยถูกต้องปะ
ก็คือเต็มแม็ก
ใช่ใช่แต่
เพราะว่าเราเราเวลาเราวัด กันเองอะใช่ไหมคะพี่แบงค์เครื่องวัดนิ้วมันก็ขึ้นเต็มร้อยนะของพวกเรากันเองเพราะเราไม่ได้ป่วย
ใช่ใช่ อืม
ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวซ้าย
ใช่
แต่ว่ามีบางคนแบบเก้าสิบแปดสิบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เข้าสู่ถนนหมายเลขสี่
ใช่ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องผลิตออกซิเจนไงคะพี่แบงค์
อืมแล้วเราจะไปยังไงต่อเนี่ยทางเนี้ย
อ่ะ
มันก็จะต้องแบบลักไก่นิดหน่อย
พี่แบงค์
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสี่อีกหนึ่งกิโลเมตร
น่าจะใกล้ถึงแล้วมั้ง
ใช่ใช่ใกล้จะถึงแล้ว ประมาณอีกสองนาทีเราเราจะถึงเขาแต่ว่า
โอเคอีกสองนาที
ก่อนก่อนที่เราจะ
หน้าทางตะวันออกไปตามถนนหมายเลขสี่เข้าสู่ซอย
อ้าว
ฮะ
เพชรเกษมเศษสามสิบเก้าส่วนหนึ่ง เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลขสี่อีก หนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
เหมือนเหมือนมาผิดทาง เราต้องกลับไปทางฝั่งโน้น แกงเก่งจังเลยอ่ะเราก็ขับรถไม่ค่อยแบบ ดูแมพไม่ค่อยเป็นนะเนาะ
อ่าหลงอีกแล้วนะคะลูกเพจ
ถ้าไม่หลงคือตอนนี้คือไปน่าจะไปเคสที่สามแล้ว
<laughs> โอเคมาเดี๋ยวกลับกล้องหน้านิดนึงเดี๋ยวเรามาคุยกันไปพลางๆนะคะระหว่างเดินทางระหว่างให้พี่แบงค์งมกับแมปเนาะคือวันนี้เนี่ยจ๋ากับพี่แบงค์เนี่ยได้รับเคสมาสามเคสนะคะ เคสแรกเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะเป็นพ่อแม่ลูกนะคะ โอเคอยู่กันสามคนทีนี้เขาเนี่ยอยู่เอ่อเพชรเกษมห้าสิบสองบางด้วนภาษีเจริญนะคะส่วนอีกเคสหนึ่ง
หนึ่งร้อยเมตร
เป็นอ่าเคสคุณพี่ประโยชน์นะคะอยู่ตรงเทียนทะเลนะคะบางขุนเทียนก็คือมีโรคก็คือมีโรคประจำตัวเป็นไขมันในเลือดอาการตอนนี้ก็คือเหนื่อยหอบนะคะออกซิเจนต่ำไม่มีไข้นะคะเขาอยู่กับ
ซอยเพชรเกษม เพชรเกษม
ภรรยานะก็เคสนี้เนี่ยเราก็มีการติดต่อไปแล้วพี่เขาก็ส่ง location มาให้จ่าเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนอีกเคสหนึ่ง อ่าเคสที่สามสำหรับวันนี้นะคะเป็นเคสของคุณยายละไม
ไปบนถนนหมายเลข
อายุเจ็ดสิบหกปี <coughs> เคสนี้นะคะก็ มีการร้องผ่านมาทางมูลนิธิปวีณาหงสกุลนะคะแล้วทางทีมพี่ปิ๊กเนี่ยเขาก็ส่งมาให้กับทีมอีจันนะคะมาเร็วอีจันอย่างเราก็เลยรับได้รับเคสนี้มานะคะซึ่งเคสคุณยายละไมเนี่ยอยู่ที่สี่แยกบ้านแขกนะคะอยู่ตรงวงเวียนใหญ่นะเคสนี้ เราเอาเครื่องผลิตออกซิเจนไปให้นะคะแล้วก็ เท่าที่คุยกับหลานหลานคุณยายเมื่อกี้นี้นะ ก็มี ทางทีมงาน หน่วยงานไหนสักหน่วยงานหนึ่งนะคะเรายังไม่ได้สอบถามรายละเอียดกันชัดเจนนะเขาเอา ถังออกซิเจนมาให้คุณยายแล้วหนึ่งถังแต่ว่าเป็นถังเป็นตัวถังที่ที่ใช้แล้วหมดอะค่ะ ทีนี้เราก็เลยโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาเครื่องผลิตออกซิเจนที่มันใช้ได้ตลอด แบบเติมน้ำก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยเอาไปให้เสริมทับด้วยนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีถุงยังชีพนะคะของคุณป๊อปวราวุธเอาไปให้คุณยายด้วยนะคะก็นี่นะคะสามเคส วันนี้ อ่ะค่ะกลับมาที่พี่แบงค์ ใกล้ยังคะพี่แบงค์
ใกล้ละอีกสองนาทีโทรหาโทรหาเคสเลยไหม
โอเค อีกสองนาที
เออเราก่อนที่เราจะไปอะเราโทรหาเคสก่อนดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
บอกว่าแบบ คือเขาไม่สามารถที่จะออกมารอรับเราอยู่หน้า บ้านได้ถูกไหม
ได้ดิ แต่ว่าเราต้องเว้นระยะห่างไงคะพี่แบงค์
อ๋อ
คือเราก็ต้องแบบอยู่ห่างๆนิดนึงอย่างห่วงๆ
อยู่ห่างๆอยู่
โอเคเดี๋ยวเราโทรหา คุณนิ่มเนาะ
ได้
ศูนย์ เดี๋ยวนะคะขอหาเบอร์แป๊บหนึ่งนะคะลูกเพจ โอเคโอ๊ยโทรผิดโทรผิด พอดีใส่ถุงมือนะคะมันมันก็จะกดพลาด กดพลาดได้ง่ายๆเลยนะ เมื่อกี้ไปโทรหานุกนะคะ นุกนักข่าวอีจัน เดี๋ยวนะอ่ะ
อีกสามร้อยเมตร
โอเค
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเพชรเกษม ห้าสิบสอง
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะจากอีจันนะคะพี่ โอเคตอนนี้หนูใกล้ถึงแล้วนะคะเพชรเกษม
ห้าสิบสี่
ห้าสิบตอนนี้เมื่อกี้อยู่เพชรเกษมห้าสิบสี่แล้ว
เพชรเกษม ห้าสิบสอง
สิบสี่โอเคเดี๋ยวต้องมาห้าสองค่ะซอยมันจะเล็กๆมืด
ซอยเล็กๆมืดๆโอเค
ๆอืม หนูถึงซอยซอยถึงก่อนหอสมุด
อ่ะ
โอเคเจอเจอแล้วค่ะห้าสิบสองหนูเลี้ยวเข้าไปเลยไหม
ถึงแล้ว
เข้ามาเลยเดี๋ยวพี่ออกไปรอตรงปากทางก่อนขึ้นสะพาน
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเพชรเกษมเศษห้าสิบส่วนสี่
ข้ามคลอง
โอเคค่ะอ่ะพี่แบงค์เข้าไปเลยค่ะ
อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คือเมื่อคืนเนี่ยเขามีไข้ออกซิเจนเขาตกเยอะมากแต่พอไข้ลงอ่ะออกซิเจนก็เหมือนขึ้นแต่ว่าเนี่ยให้กินยาแก้ไข้ไปแล้วไข้ก็ลงแต่ว่าไม่รู้ว่าพอตอนดึกไข้จะขึ้นอีกไหม
อ
อ๋อ
ื
โอเคตอนนี้อยู่อยู่อยู่ที่บ้านกันกี่คนนะครับ
ม
แม่กับพ่ออยู่กันสองคนพรุ่งนี้แม่จะไป hospitel แล้วพี่อ่ะก็จะกลับบ้าน
อืม ค่ะแล้วคุณพ่อล่ะคะพี่
พ่อยังไม่ได้รับเตียงเลยค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้ก็กำลังเร่งประสานงานอยู่ไม่รู้จะได้ไหมไฟสูงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
เห็นพี่ไหม
ไหนอ่ะ
ก็คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยพี่
พี่ พี่อยู่สุดปลายทางเลย
อ่าโอเคพี่คือตอนเนี้ยพี่เป็นคนที่ดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่อยู่ในบ้านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ พี่คือกลุ่มเสี่ยง
โอเค
อ่าโอเค
แต่พี่พี่ยังไม่ตรวจเพราะว่าพี่จะรอให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้รับการรักษาก่อนถูกไหม
ใช่เคลียร์บอสก่อน
เคลียร์บอสก่อน
อ่าโอเคแล้วแล้วตอนเนี้ยพี่
เออ
ซ้ายเข้าสู่ซอยเพชรเกษมเศษห้าสิบ
แล้วแล้วตัวของพี่
<laughs> มีอาการไหม
ส่วนสอง จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ตอนนี้เหรอ คิดว่ายังไม่มีแต่ว่ามันตากฝนตากอะไรก็ปวดตัวปวดหัวเบาๆ
อื
เหมือนอาการอุปทานน้อยๆยังยังไม่ไม่มีอาการชัดเจนหรอก
ม
โอเคนั่นนั่นนั่นคือนั่นคือพี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
คือพี่ตอนนี้หนู
อ่า
เดี๋ยวจอดเข้าไปข้างในนี้
กำลังไลฟ์สดอยู่หนูขออนุญาตแพนกล้องได้ไหม
พี่ขอไม่เปิดตัวได้ไหม
ได้ได้เข้าใจเข้าใจ
ได้ได้
ขอบคุณค่ะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแพนที่หน้าของพวกเรากันเองแต่ว่าขออนุญาตเป็นเสียงคุณพี่เข้าในไลฟ์หนูได้ไหมคะ
เนาะ
<laughs>
<laughs>
ตอนนี้คือคือแบบเสียงของพี่อยู่อยู่อยู่ในไลน์แล้วแหละแต่ทีนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ไม่เป็นไรพี่พี่ฟังผมนะบ้านตรงนั้นคือบ้านพี่ใช่ไหม
คือ
บ้านเช่า
บ้านเช่า
อ่าโอเค แล้วทีนี้ บ้านนี้เป็นยังไงคือผมต้องเดินตามพี่เข้าไป
เป็น เป็นเป็นเหมือนฝั่งขวามือของตัวฝั่งฝั่งซ้ายมือของตัวเองอะ เราหันหลังชนกันอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจถ้าฉะนั้นฉะนั้นตอนเนี้ยพี่ก็เข้าไปอยู่ข้างในบ้านได้เลยเดี๋ยว
อืม โอเค
เดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวผมอ่ะจะเอาของไปไว้หน้าบ้านให้พี่นะ
ได้
โอเคโอเค
ตัวเองจอดจอดเข้ามาข้างในซอยนี้เลย
อ่ะโอ
ได้ได้ได้ครับได้ได้โอเคตามนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ก็คือ ในเคสกรณีแบบนี้นะคะเราจะ ไม่เปิดเผยหน้าตาของผู้ป่วยนะคะ นะคะ รวมถึงที่อยู่ด้วยนะเพื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคลของผู้ป่วยนะคะ เอ้าเมื่อกี้พี่เขาอยู่ตรงไหนนะตรงนี้ปะ เอ้าพี่เขาหายไปแล้ว ตรงนี้แหละ อ่ะ โอเคค่ะลูกเพจตอนนี้นะคะจ๋ากับพี่แบงค์เนี่ยมาถึง เคสที่หนึ่งแล้วนะคะก็คือเคสของ เอ่อคุณนิ่มนะคะที่อยู่ที่
ไหนไหนขอขอเบอร์โทร
ภาษีเจริญนะคะ
คุยกับพี่เขาอีกทีนะ
ปลดปัดได้เลยค่ะพี่แบงค์ เบอร์แรกใช่เปิดลำโพง
พี่นิ่ม
ค่ะ
ตอนนี้ บ้านบ้านพี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
เขาจอดรถเข้ามาในซอยยังเมื่อกี้ซอยที่บอกอ่ะ
อ๋อต้องเข้าไปซอยนั้นเหรอ
ใช่ใช่ซอยน้อยอ่ะซอยน้อยซ้ายมืออ่ะก่อนขึ้นสะพานอ่ะ
หนูจอดหนูจอดตรงหน้าซอยได้ไหมรถมันใหญ่อ่ะ
ฮะ
มันต้องเข้าไปลึกปะ
ไม่ลึกไม่ลึกคือมันเป็นที่แค่พักจอดรถเพื่อให้ถนนเมื่อกี้ เอาหัวทิ่มมาเพื่อให้ถนนเขามีรถวิ่งได้อ่ะ
พี่จอด
เอางี้
พี่ต้องจอดตรงนี้พี่ต้องจอดเส้นนี้
ผมจะต้องสอดตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมเดินเข้าไปหาพี่เอง
ใช่ใช่
ได้ อ๋อทิ่มหัวเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม
มันใช่พี่รถมันใหญ่
มันใหญ่รถรถมันใหญ่มากอะ
อ๋อถ้างั้นอาจอาจจะขอจอดฝั่งตรงข้ามที่เป็นอพาร์ตเมนต์แป๊บหนึ่งได้หรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ อ่ะพี่
โอเค
เพราะว่าซอยมันแคบไงมันสวนกันไม่ได้ไม่รู้ตอนนี้จะมีรถสวนอีกไหมถ้าไม่มีก็โอเค
พี่ พี่ลงไปคุยกับพี่เสื้อฟ้าก่อน
โอเค พี่ครับขอจอดรถตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหม ขอจอดรถตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ขอจอดรถตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ข้างล่างตรงนั้นก็ได้ใช่ไหมฮะโอเค
แป๊บเดียวคุณพี่
ตัวเองถอยตูดมาจอดก็ได้นะตัวเองถอยตูดมาจอดในซอยก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ผมลกยกยกลงไปดีกว่า
คือขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จอดตรงนี้ได้ไหมฮะ
อ่ะจอดกว้างๆอ่ะค่ะ โอเคเดี๋ยวนะ
แป๊บหนึ่งนะ มันไม่โอเคอะ
อ่ะพี่ถอยให้ตรงก่อน
เดี๋ยวไปจอดตรงนู้นดีกว่า
<laughs>
เนี่ยตรงนั้นก็ได้
คือเราเนี่ยเอารถฟอร์ดกระบะมานะคะจ๋ากับพี่แบงค์ใช้รถกระบะมาคันเนี่ยใหญ่บรรทุกของได้เยอะ แต่ทีเนี้ยซอยบ้านผู้ป่วยบางบ้านเนี่ยเป็นซอยแคบๆนะบางทีเราก็ต้องจอดรถไว้ถนนเส้นใหญ่แล้วเราก็ต้องขนของทั้งหมดเดินเข้าไปให้ผู้ป่วย นะคะตามบ้าน
ไปตามซอยเพชรเกษม
เนาะ
ห้า
ก็เลยจะต้องขยึกขยักกันนิดนึงนะคะโอเค อ่ะเดี๋ยวเรา ตอนนี้เราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะพี่แบงค์เดี๋ยวขออนุญาตลง Live ก่อนนะคะเดี๋ยวจ๋ากับพี่แบงค์เนี่ยจะเอาเอ่อเครื่องผลิตออกซิเจนถุงยางชีพจากคุณป๊อกนะคะแล้วก็กล่องต้องรอด นะกล่องรอดตายนะคะจากปตทนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปให้เอ่อขอคุณนิ่มนะคะ โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตจบ Live ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราทำธุระเสร็จอะไรยังไงเสร็จภารกิจของเคสที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะคะโอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ